โชคดีเป็นชะนีที่ no สน no care no หาอะไรเลยสักอย่างบนโลกใบนี้ ถ้า แล้วก็มาคุยเรื่องงานกับกูหน้าเวทีเนี่ยนะ มันใช่เวลาไหมเนี่ย อย่าชมว่าน่ารักค่ะ
ทำไมฮะ
ให้ชมว่าสวยมาก
โอ้โห น่ารักมันกับกำกึ่งๆใช่ไหม
เอาเถอะ ให้กูพูดแบบแซวๆเลยนะ
เออ
กูมั่นใจว่าถ้าคุณนุกเขาเจอกูก่อน ไปก็ไปเถอะ
เดี๋ยวเพลงนี้ให้ไป นำตัวเต้นแล้วกัน
ซ้อนท้ายกันดีกว่าซ้อนท้ายกันไป โย่
มันเพลงไหนเนี่ย
เอาคนละเพลงเหรอ
วนเวียนโอ้ย
<laughs>
ต้องทำเป็นตัวอย่าง
อ๋อทำเป็นตัวอย่างถ้าสมมติร้องเพลงจบทำยังไงนะครับ
อย่าให้บอกจนปากเปียกปากแค่ไรมาคอนเสิร์ตน้ำกัน 3-4 ปีแล้วเพลงจบก็ต้อง ร้องถูกไม่ถูกเพราะไม่เพราะก็ต้อง
นี่แหละ เหมือนโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยอะ
ประกาศหาฟันให้กูนะ
ประกาศตามหาฟัน ใครที่กำลังจ้องฟันผมอยู่เอาฟันมาคืนด้วยนะครับ อะ
ฟันกู ฟันกู ฟันล่างฟันล่าง
ฟันล่าง
ฟันล่าง ฟันใส
ฟันล่างมันก็ยังอยู่เนี่ย หรือว่าอยากเอาฟันล่างออกไหม
ไอ้นี่มันชนเฉียวจริง
หามาผิดด้าน
ไอ้นี่มันชนเฉียวจริงเลยประกาศหาฟันให้กูหน่อยฟันกูหายข้างล่าง
ฟันเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่รีเทนเนอร์นะครับฟันครับ ที่จัดฟันใส
ที่จัดฟันใสหายครับ
ครับ
สำหรับท่านใดที่เก็บได้นะครับก็แนะนำให้เก็บได้แล้วก็ไปทิ้งถังขยะเลย
โอ้ย
โอ้ไม่ได้เหรอครับ
เอากลับมาคืนเจ้าของสิครับคุณไปโอริโอไทยแลนด์จุกกู้ศรีสะเกษครับ
สำหรับใครที่เก็บอะไรลูก รถไฟฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักรถไฟ
อยากร้องสิท่าเพลงเนี้ย อยากได้มาเป็นซิงเกิลของตัวเองอะทีนะ
เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลก็ทักมาเลย
กูว่าทีมงานเก็บได้แท้ อะ200 200
โอ้ย เอา ค่าจัดฟันใสถ้าไปทำมันประมาณเท่าไหร่ครับ
อุ้ยไม่แพงหมอส้มลดให้ 2,500 เอง ฮะอุ้ยอย่าไปทักเลยเดี๋ยวเปิดกระตอบแสนกว่าจิ้มหายกู
สำหรับท่านใดที่เก็บฟันใสของนุกธนดลได้นะครับ
ครับ อ่ะ 200 200
โอ้ยไพสิไปอยากเก็บได้ปะเนี่ย เท่าไหร่นะ
อ่ะ300อ่ะ
3,000
โอ้โหหลายจังวะ
30,000 โอ
ให้กู้สั่งช็อปทำใหม่ซะถ้า30,000ขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยมันไม่ได้ เวลาอะไรที่มันของที่มันอยู่กับเราไปนานๆอะไรที่มันอยู่กับเราทุกๆวันทุกๆวันถ้ามันหายไป มันมีค่ากับการหาใหม่อีกนะเพราะว่าฉะนั้นต้อง อะไร เพราะว่าฉะนั้น 20,000 ก็ให้เถอะ
โอ้ยกูนึกว่าฟัน
20,000 ไป
มึงจะบอกไปอะไรไป
โอ้ย
โอ้20,000เลยดิ
เนี่ยเห็นไหมทีมงานทุกคนถ้าได้เงิน 20,000 ไปปุ๊บ
ดูน้องเขาเล่นอะไรเนี่ยไปดูสิ
อยู่ได้อะไร
เอามาให้ใครลูก เอาให้พี่นุ๊กพี่ปายเหรอ
เอามาเล่นเองนี่แหละน้องเขาจะตอบเนี่ย
จริงเหรอ ลูกอันนี้มันเวทีนะลูก เอามาให้ใครเนี่ย เอามาให้ใคร
เอาชื่ออะไรชื่ออะไรถามน้องเขาก่อน
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
ชื่อโทมัสชื่อโทมัส
โทมัส โทมัสใช่ไหมลูกมีแฟนหรือยัง
ใช่
มีแฟนหรือยังครับ
เกม
โอ้เกมแล้ว โอ้ย ให้อ้ายสอนบ่ล่ะ
โอ้
มีแฟนหรือยังโทมัสมีแฟนหรือยัง
ชื่อฮาเซ่
อะไรนะ
เป็นคนจังหวัดใดสู
เมื่อกี้น้องเขาตอบว่าอะไรนะ
โทมัส stand up come on come on มานี่
เฮ้ย
เอาขึ้นมา โอ้ย นั่งลงดีๆ sit down sit down อะไรเดี๋ยวมานี่ก่อนคุยพี่นุกก่อนเอารถไฟไว้ ชื่ออะไรนะ
ชื่อโทมัส
What's your name?
ชื่อเกม
มันเกินไปละสู แม่ชื่ออะไรลูก
ไม่ไกล
คนไหนแม่ไก่ชี้ดิ ชี้ไหนแม่ชี้ดิ อ๋อแม่ไก่ พ่อชื่ออะไร
พ่อสร้าง
เพราะ
มีพ่อกี่คน 1 2 3มีพ่อกี่คน
หนึ่งสองสาม
เอา
เอาน้องเขาร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงได้ไหมลูกช้างมันต้องออกเป็นช้าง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 แทน ร้องเพลงช้างช้างเป็นไหม ช้าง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 ร้องเป็นไหม
เดี๋ยวยึดไม้ให้น้อง
อ่ะพี่ไปพาน้องร้องอ่ะถือไม้ลูกถือไม้ของเล่นไปก่อนของเล่นบ้างวันนี้
เอาปะ เอายึดไว้ ก่อนยึดไว้ก่อน
sit down sit down
เอาตกลงมันเสียให้มันลุกหรือให้มันนั่งเนี่ย
เออ
ปะ จาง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 มันเคยเห็นจ้างหรือเปล่า ไม่แสดงว่าน้องเขาอยากร้องเพลงนี้ กำและก็แบและก็กำและก็แบป้าอยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบดจีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินโป๊ะโป๊ะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบดจีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินป้าช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เดี๋ยว บอกน้อยๆนี่มันเกิดยุคไหนวะ แกงกะหรี่มึงก็ลองเป็น เดี๋ยวกูจะลองร้องเพลงยุคกูดูนะ กูจะร้องเพลงยุคกูดูนะว่าน้องมันจะร้องได้ไหม ลงเรือน้อยลอยลมดิ ลงเรือน้อยลอยลม ลงเรือน้อยลอยลม พอถึงเมืองพลก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวเล็กนิดเดียวหอยตัวโตฉันเอาไว้โจะหยุด สอหอเด็กน้อยสูบซาสอหอ เอาไม้จากพันว่าเดี๋ยวนี้ไป ชื่ออะไรนะลูก
ชื่อซาเซเซกา
พี่ขอไม้คืนหน่อยลูกไม่ห่วงซะด้วย ของเล่นของเล่น เอา เอาเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆโอเคเก็บไว้ กันนึกว่าเอามาให้นุกก็ไปโอ้ย เฮ้ยสวัสดีครับพี่ไปขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนยกมือยกมือ บัตรยกมือสิเนาะ <laughs> ยกมือขอบคุณครับพี่ไปก่อนเร็วขอบคุณครับยกมือขึ้น ยก เอาใหม่ขอบคุณครับพี่ไป
ของซื้อเวกาย
พูดตามพี่นุกพูดตามพี่นุกขอบคุณครับพี่ปาย
ของคุณค้าขี้บาย
ผมสัญญาว่าผมจะเอาหมวกไปขายต่อ
ฮากา
ใครอยากจะซื้อหมวกกับผม ฟังใครอยากซื้อหมวกกับผม 5,000 บาท
ฮากา
ไปลูกเอาหมวกไว้กับแม่เดี๋ยวขายต่อเดี๋ยวได้เงินไป มันบอกไงแต่มันกล้าแสดงออกเอาหาแม่ไม่เห็นแล้ว
เอาแม่อยู่ไสเดี๋ยวนี้แม่อยู่ไสแม่อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เวกัสเหรอ โทมัสเอาโทมัสใช่ไหมโทมัสใช่ไหม
เกม เอา แล้วใครชื่อเกม
โทมัส
อ๋อ ต้องโทมัส
มีแฟนชื่อเกม
ไม่เขามีแฟนแต่เกมไปแล้ว
แล้วโอ้
โอ้ รถไฟไม่น่ามาเล่นรถไฟรถไฟชนกันบ่อย ฮะ รถไฟผมไม่ค่อยชนกันนะส่วนมากรถไฟรู้จักกัน
นั่นละมันจะเกม
หนักกว่ารถไฟรู้จักกันนะ คือรถไฟเป็นเพื่อนกัน
กูก็บอกแล้วให้เอาคนละกลุ่มคนละกลุ่ม
อันนี้บอกใครครับ
กู บอกเราทั้งสองคนเลย ไม่หาสักกูเล่นนะว่าห้าสัมผัส อ้าว ฟังพี่ร้องเพลงนี้นะลูกโทรมาฟังพี่ร้องเพลงเพลงนี้แล้วชวนแม่ไปดูหนังปานีด้วยนะลูกนะ ได้ไหม หนังปานีกำลังจะเข้าโรงกันยายนนี้ดังแน่นอนพาแม่ไปดูแล้วพาพ่ออีก3 คนไปดูด้วย
รออะไรอยู่ครับปรบมือครับ
เปิดเขาซึ่งๆให้มันไปหอดหูปานี่เดี๋ยวว่าไป
ปานี ปานีเอ้ย เจ้าพร้อม
พี่จะดวลกับ
เอาเลยเข้าไม่เป็นเข้าไม่เป็น ครับ
ฟังสับ ฟังสิงห์ซองฟัง
Listen
Listen bit
Listen to me เหรอ Listen
Yeah Thomas listen to me and gentlemen รานี